ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ
The Babysitter พี่เลี้ยงแสนร้อน เรื่องราวความรักทั้งหมดเริ่มต้นที่เชอรี่ เด็กสาวหุ่นรูปงามในวัย สิบแปด โดยในขณะนี้เธออยู่ในช่วงสำคัญของชีวิต ซึ่งนั่นก็คือการสอบเข้ามหาวิทยาลัย เชอรี่ต้องอ่านหนังสือมากเป็นพิเศษ รวมถึงยังต้องทำงานเป็นพี่เลี้ยงเด็กเพื่อหารายได้เสริม แล้วบ้านที่เชอรี่ต้องไปดูแลวันนี้ก็คือบ้านของคุณไมเคิล เพราะวันนี้ไมเคิลต้องพาภรรยาไปดินเนอร์กับครอบครัวเจอรี่ เพื่อนรักของไมเคิล ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากๆ แต่มันก็ต้องไปตามมารยาททางสังคม พอทั้งสองคนทานดินเนอร์กันเสร็จก็พากันกลับบ้าน แต่ก่อนจะขึ้นรถไมเคิลก็ชวนภรรยาของตนที่มีชื่อว่าเกลไปเดินเล่นในสวนรถไฟกันดีกว่า แต่เกลผู้เป็นภรรยาที่แสนดีก็เป็นห่วงลูก เลยบอกให้สามีรีบกลับบ้านกันได้แล้ว ไมเคิลก็โคตรเซ็ง เขาก็แค่อยากรื้อฟื้นอดีตที่ทั้งสองคนได้รู้จักกัน พอกลับมาถึงบ้าน ปรากฏว่าเชอรี่ก็กำลังขัดพื้นในห้องครัวอย่างขยันขันแข็งสุดๆ จากนั้นไมเคิลก็ขับรถออกมาส่งเชอรี่ ทั้งสองคนได้แวะทานอะไรกันนิดหน่อย ได้คุยอะไรกันบ้าง ไอ้ไมเคิลมันก็ถามคำถามสายหม้อสุด basic ซึ่งนั่นก็คือการถามว่าเชอรี่มีแฟนหรือยัง เด็กสาวก็ส่ายหัว ไมเคิลเลยหยอดซ้ำไปว่าทำไมล่ะ เธอออกจะฉลาด ดูดีสุดๆไปเลยล่ะ เชอรี่ที่โดนชมเข้าหน่อยก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ พอกลับขึ้นมาบนรถ ไมเคิลก็พาเชอรี่ไปเดินเล่นในสวนรถไฟ ไมเคิลรู้สึกกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง แล้วทั้งสองคนก็วิ่งไปจนเจอกับรปภที่ดูแลที่นี่ ไมเคิลรีบพาเชอรี่เข้าไปหลบในโบกี้รถไฟ แล้วทั้งสองคนก็ยืนใกล้กันมากๆ ใกล้ซะจนไมเคิลห้ามใจไม่ไหว ยื่นหน้าเข้าไปกอดจูบลูบคลำหญิงสาวในวัย สิบแปด พอกลับขึ้นมาบนรถ ไมเคิลก็มานั่งสำนึกผิด แล้วบ่นกับเชอรี่ว่าเราไม่ควรทำแบบนั้นกันเลย เช้าวันต่อมา ไมเคิลก็มานั่งอึนในห้องประชุม ทำให้จอห์นหัวหน้าของไมเคิลเรียกเขามาตำหนิ ส่วนด้านเชอรี่หลังเลิกเรียน เธอก็มานั่งกินนมปั่นกับเพื่อนในคาเฟ่ และนั่นเองก็ทำให้ทั้งสองคนได้เจอกันอีกแล้ว คุณนายเกียวจึงเข้าไปคุยกับเชอรี่ทันที เธอถามเด็กน้อยว่าวันพฤหัสว่างไหมจ๊ะ เชอรี่ลังเลสักครู่แล้วหันไปสบตากับไมเคิล ฉากต่อมาคงไม่ต้องบอกนะครับว่าเชอรี่ตอบตกลงไหม เพราะตอนนี้เธอกำลังนอนคางหงิงๆกับไมเคิลที่สวนรถไฟอย่างลับๆ ที่พีคคือไอ้ไมเคิลมันทำแค่ไม่ถึง สามสิบ วิก็เสร็จเรียบร้อย ช่างน่าสงสารเชอรี่ยิ่งนัก พอขึ้นมาบนรถไมเคิลก็ควักเงินให้เชอรี่ถึง หกพัน บาทเป็นค่าตอบแทน พอกลับมาถึงบ้าน ไมเคิลก็รีบไปอาบน้ำใหม่เพื่อไม่ให้กลิ่นของเชอรี่หลงเหลืออยู่บนตัว เช้าวันต่อมาณห้องชีววิทยา เมดิซ่าเพื่อนรักของเชอรี่ก็ถามว่าวันนี้เธอเป็นอะไร ทำหน้าซึมอย่างกับก๊อกน้ำรั่ว เมื่อคืนมัวแต่เลี้ยงเด็กๆจนไม่มีเวลาอ่านหนังสืองั้นหรอ ว่าแต่ทำงานพี่เลี้ยงเด็กนี่มันได้เงินเท่าไหร่กัน เชอรี่ก็ตอบว่า หกพัน บาท เมลิซ่าถึงกับช็อก นั่นเธออมนกเขาให้ไมเคิลเลยละมั้งถึงได้ราคาขนาดนี้ เชอรี่ก็เงียบไม่ยอมตอบอะไร พอออกมาจากห้องเรียนเมลิซ่าก็ไล่หวดใส่เชอรี่รัวๆ เธอทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร เชอรี่ก็แถว่าเธอต้องหาเงินไปเรียนมหาวิทยาลัย แต่เมลิซ่าก็เถียงว่าแล้วมันสมควรทำอะไรแบบนั้นไหมล่ะ แต่ทว่าในคืนนั้นเองเชอรี่ก็ยังไปนอนกับไมเคิลอีกรอบ วงการนี้มันเข้าแล้วออกยากจริงๆ เช้าวันต่อมาไอห่าไมเคิลดันเอาเรื่องนี้ไปบอกกับเพื่อนของมันที่มีชื่อว่าเจอรี่ ไมเคิลย้ำนักย้ำหนาว่าอย่าเอาไปบอกใครเด็ดขาด ไม่งั้นเขาซวยแน่ๆ เจอรี่ก็รับปากเป็นมั่นเป็นเหมาะจะไม่บอกใคร แต่พอตกเย็น ไอไมเคิลมันก็ดันกดโทรศัพท์หาเชอรี่ เพื่อถามเธอว่าพอมีพี่เลี้ยงเด็กอีกสักคนไหม แน่นอนว่าคนที่รับงานก็คือเมลิซ่า เธอบริการอย่างมืออาชีพแบบไม่มีเนียมอาย ไม่นานนักเจอรี่ก็มาส่งเมลิซ่าที่คาเฟ่ เชอรี่จึงเรียกเพื่อนมาคุยด้วยกันสักหน่อย โดยเธอต้องการ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าตัวที่ได้มา เป็นเงินค่านายหน้าที่หาลูกค้ามาให้ ซึ่งคิดเป็นเงินแล้วก็ตก หนึ่งพันสองร้อย บาท หลังจากนั้นทั้งสองคนก็มาแดนกันต่อในงานปาร์ตี้ของเบรนด้าเพื่อนรักอีกคนของทั้งคู่ แต่แทนที่เชอรี่จะสนุกเธอกลับทำหน้าเศร้า เพราะเมื่อกี้เพื่อนของเจอรี่เพิ่งโทรมา พวกเขาต้องการพี่เลี้ยงเด็กถึงสามคน เป็นอันว่าไอหาเจอรี่มันเอาเรื่องสาวๆไปบอกคนอื่นเรียบร้อย เมลิซ่าก็บอกจะไปเครียดทำไมล่ะ เราเป็นผู้เยาว์นะ ไม่ติดคุกหรอกนา อย่างมากก็แค่โดนศาลตักเตือน แล้วคนที่สามก็ไม่ต้องเป็นห่วงไป ชวนยายแบรนด้าสิฉันว่าเธอเอาด้วยนะ หลังจากนั้นพอเชอรี่ออกมาจากงาน ไอ้หนุ่มผมเซอร์ที่มีชื่อว่าสกอตก็เข้ามาจูบเชอรี่ ดูเหมือนไอ้หมอนี่มันชอบเธออยู่แน่ๆ พอเชอรี่กลับมาถึงบ้าน ไอ้ไมเคิลมันก็แอบปีนหน้าต่างเข้ามาหาสาวน้อย นับเป็นครั้งที่สามแล้วที่ไมเคิลนอนกับเธอ ฉากต่อมาตัดมายังกลางดึกในคืนวันพฤหัส แบรนด้าก็ออกไปกับลูกค้าคนใหม่ ที่ซวยคือยายเชอรี่มันไม่ได้บอกอะไรแบรนด้าเลยสักคำ ตาลุงคนนี้ก็เลยหัวเสีย นึกว่าแบรนด้าเธอก็รับงานอย่างว่าด้วย แบรนด้าพอได้ฟังก็งงอยู่สักแป๊บ แต่ไม่นานเธอก็เข้าใจ แล้วสุดท้ายก็ไปลงเอยบนพื้นหญ้าเย็นๆนอนคลางเบาๆจนหมดชั่วโมงส่วนด้านเชอรี่ที่กำลังขย่มอยู่กับลูกค้าอีกคนที่เชอรี่หามาให้ ไอ้ไมเคิลมันก็โทรถามว่าเชอรี่อยู่ที่ไหน แต่เชอรี่ก็ตัดสายไปเพราะว่าเธอกำลังทำงานอยู่ พอสาวๆมารวมตัวกัน แบรนด้าก็นั่งซึมกุมเงิน หกพัน บาทไว้ในมือ เชอรี่เดินเข้ามาดูอาการเพื่อนว่าโอเคไหม แบรนด้าก็บอกเอามาเพิ่มอีกสิ ฉันอยากได้เงินเยอะๆ หลายวันต่อจากนั้นเชอรี่เริ่มรับงานมากขึ้น เธอคอยส่งงานให้เพื่อนๆอย่างไม่ขาดสาย มีลูกค้าเยอะถึงขนาดที่เชอรี่ต้องทำปฏิทินการรับงานกันเลยทีเดียว เชอรี่รับเงินเป็นกอบเป็นกำจนถึงขั้นทำนามบัตรของตัวเองขึ้นมา ฉากต่อมาตัดมายังบ้านของจอห์นหัวหน้าของไมเคิลในขณะที่เขากำลังกินข้าวกันอยู่ภรรยาของจอห์นก็บอกว่าพวกเธอมีพี่เลี้ยงเด็กที่ชื่อว่าเชอรี่ด้วยบางทีก็มีอีกหลายคนเลยนะที่มาทำงานเด็กๆเหล่านี้ตั้งใจทำงานมากถึงขนาดมีนามบัตรซะด้วยไมเคิลก็รับนามบัตรมาแล้วมองไปที่จอห์นดูเหมือนหัวหน้าของเขาก็เป็นหนึ่งในลูกค้าด้วยเหมือนกัน พอกลับมาถึงบ้านไมเคิลก็พาเชอรี่มานอนด้วยกันอีกแล้วแต่พอมาส่งทั้งสองคนก็เริ่มมีปากเสียงกันเพราะไมเคิลดันเกิดหึงเชอรี่ขึ้นมาเชอรี่ก็บอกมันเป็นงานเธอก็แค่ทำงานแล้วรับเงินมาไมเคิลเริ่มโวยวายหนักขึ้นเชอรี่ก็บอกงั้นเราจบกันจะไม่มีครั้งหน้าอีกต่อไปทันใดนั้นพ่อของเชอรี่ก็โผล่มาพอดีไมเคิลเลยใจเย็นลงแล้วกล่าวขอโทษด้วยเชอรี่เลยบอกว่าราคาขึ้นแล้วตอนนี้จ่ายมา เก้าพัน บาทไม่งั้นก็จบกันฉากต่อมาตัดมาที่แบรนด้าโดยเธอนั้นจะมีพี่สาวอีกคนที่ชื่อว่านาดีนกลายเป็นว่าแบรนด้าเธอก็ได้ชวนพี่สาวให้มาทำด้วยกันเช้าวันต่อมาเชอรี่จึงบุกมาหาแบรนด้าเพื่อถามเงินค่าหัวคิวแต่แบรนด้าก็บอกนาดีนต่างหากที่เป็นคนรับงานเชอรี่หันไปทวงเงินจากนาดีนแต่นาดีนก็ไม่ยอมให้เชอรี่จึงขึ้นเสียงแล้วบอกว่ามันเป็นธุรกิจฉันเป็นคนพาเธอมาทำงานจ่ายมาดีๆหรืออยากมีน้ำตา หลายวันต่อมาหลังจากนั้นปรากฏว่าเชอรี่เธอได้รับการติดต่อจากลูกค้าแค่สองคนตู้ล็อกเกอร์เธอก็ว่างเปล่าเมลิซ่าจึงบอกว่ายายนาดีนมันแอบรับงานของเราแน่ๆเชอรี่กับเมลิซ่าจึงตรงดิ่งไปหาแบรนด้าเพื่อคาดคั้นว่ายายนาดีนมันแอบรับงานเองใช่ไหมแบรนด้าพอโดนจี้เข้าหน่อยก็เริ่มพูดกระตุกกระตากดูก็รู้ว่ายายนาดีนมันตัดหน้าเชอรี่แน่ๆพอตกดึกในคืนนั้นเชอรี่จึงพาไมเคิลมาบุกที่โรงเรียนเมลิซ่าเป็นคนใช้ชะแลงงัดตู้ล็อกเกอร์ของนาดีนเพื่อหาหลักฐานว่ามันแอบรับงานจริงๆแต่พองัดดูแล้วก็ไม่เจออะไรเชอรี่จึงปิ๊งไอเดียพังมันให้หมดทั้งโรงเรียนเลยละกันทำให้พวกมันรู้ว่าเราอะเอาจริงแค่ไหนเธอไม่มีวันปล่อยคนที่หักหลังเธอไปง่ายๆแน่ เช้าวันต่อมาคนทั้งโรงเรียนก็งงไปหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้นจากนั้นเชอรี่ก็เรียกอีตัวทั้งสี่คนของนาดินมาเทศนาเพราะต่อไปนี้ถ้าพวกแกรับงานเองโดยที่ไม่ผ่านชั้นละก็ได้เจอดีกันแน่ๆเรียกได้ว่าตอนนี้เชอรี่เธอกลายเป็นแม่เล้าสายโหดไปซะแล้ว ฉากต่อมาเจอรี่มันก็มาเปิดบ้านพักตากอากาศจัดปาร์ตี้สวิงกับสาวๆแต่ในคืนสุดท้ายไอ้เจอรี่ดันเอายามาให้เด็กๆลองแล้วดูเหมือนว่าแบรนด้าเธอจะกินยาไปมากเกินไปจนตัวเธอนั้นรู้สึกผิดขึ้นมาเธอไม่อยากทำมันอีกต่อไปแล้วขนาดเจอรี่ที่ยอมใจหนักมากแบรนด้าก็ทนทำต่อไปไม่ไหวถึงขนาดร้องเรียกหาแม่ออกมาไอ้เจอรี่ถึงกับหมดอารมณ์แล้วปล่อยให้เธอจากไป หลายวันต่อมาเบนด้าก็ยังคงมาทำงานเป็นพี่เลี้ยงเด็ก แล้วจู่ๆเธอก็ปรี๊ดแตกไม่ทงไม่ทำมันแล้ว เบนด้ากดโทรศัพท์หาสกอตพี่ชายต่างแม่ให้มารับ พอมาถึงบ้านนาดีนก็รีบเข้าไปหาน้องทันทีว่ามันเกิดอะไรขึ้น เช้าวันต่อมาเบนด้าก็ได้เข้ามาโวยวายลั่นใส่เชอรี่ เชอรี่ก็บอกให้หุบปากสักที ถ้าอยากออกนักก็ออกไปเลย แต่ห้ามปากมากก็แล้วกันพอตกดึกของวันนั้นเมลิซ่าก็เข้ามาคุยกับเชอรี่ เธอบอกว่ายายเบนด้ามันต้องปากโป้งแน่ๆ เราต้องปิดปากหล่อนให้เงียบ แต่เชอรี่ก็บอกไม่หรอกน่าปล่อยเธอไปเถอะ แต่กลายเป็นว่าหลังจากนั้นเมลิซ่ามันพาเจอรี่กับตะลุงอีกคนมาลุมกระทืบสกอต เพื่อเป็นการกดดันไม่ให้เบนด้าปากโป้งเรื่องพวกนี้ออกมา เช้าวันต่อมาณโรงอาหาร เชอรี่ที่เห็นว่าสกอตโดนซ้อมมาจนน่วม เธอจึงเข้าไปถามเมลิซ่าว่ามันเกิดอะไรขึ้น เมลิซ่าก็บอกมันจำเป็นต้องทำ อีกสามเดือนฉันก็เข้ามหาวิทยาลัยแล้ว ถึงตอนนั้นใครจะคอยคุมหลังให้เธอล่ะ ใครจะคอยเป็น back ให้เธอ แล้วในกลางดึกคืนนั้นเอง อีนาดีนที่เป็นพี่สาวของแบนด้าเลยเทงานของเชอรี่ ทำให้เชอรี่ต้องแต่งตัวออกไปรับงานแทนฉากต่อมาตัดมายังสวนรถไฟ เชอรี่เธอก็ได้มาหาไมเคิลอีกแล้ว แต่ครั้งนี้ทั้งสองคนทะเลาะกันเสียมากกว่า เพราะดูเหมือนไอ้ไมเคิลมันคิดเลยเถิดว่าตนนั้นรักเชอรี่จริงๆ แต่ทั้งสองคนก็ไม่ทันได้ทำอะไรกัน เพราะว่ารปภเข้ามาเจอก่อนพอกลับมาถึงบ้าน เชอรี่จึงโทรหาแบนด้า แต่คนที่รับสายดันเป็นสกอต สกอตก็บอกว่าเบนด้าไม่อยากคุยด้วย เชอรี่ก็เลยถามหานาดีน สกอตก็บอกนาดีนออกไปรับงานเป็นพี่เลี้ยงเด็ก เชอรี่ทำหน้าเหี้ยมแล้ววางโทรศัพท์ทันที ฉากตัดมาที่ยายเมลิซ่า เธอที่กำลังโดนซอยอยู่ในรถก็ได้รับสายจากเชอรี่ เชอรี่ก็บอกว่ายายนาดีนมันแอบรับงานของเราอีกแล้ว ไปหวดมันกันเถอะเมลิซ่ารีบให้เจอรี่ขับรถมารับเชอรี่แล้วตรงไปหานาดีนทันที พอมาถึงเมลิซ่าก็เปิดท้ายรถกระชากนาดีนลงมาตบ เชอรี่กระหน่ำตีนกระหน่ำมือหวดใส่นาดีนไม่ยั้ง ไอเจอรี่เองก็ไม่น้อยหน้าพุ่งเข้าไปต่อยผู้ชายที่อยู่บนรถ เชอรี่เริ่มสติแตก เธอกับเมลิซ่าช่วยกันหิ้วนาดีนไปห้อยไว้ที่ขอบลานจอดรถแต่มันสองคนดันมือไม้อ่อนจนเผลอปล่อยมือจากนาดีน แล้วในเสี้ยววินาทีก่อนที่นาดีนจะตกลงไป เจอรี่ก็พุ่งมาดึงตัวนาดีนกลับขึ้นมาได้อย่างเฉียดฉิว พอทุกอย่างสงบลง ชายที่อยู่บนรถก็ก้าวลงมา เมลิซ่าที่เห็นก่อนถึงกับตาเหลือก เชอรี่เองก็หันกลับไปมอง สายตาของเธอเบิกโพลงด้วยความตกใจ เพราะว่าชายที่ลงมาจากรถก็คือพ่อของเธอนั่นเอง เชอรี่ถึงกับทรุดเข่านั่งร้องไห้จมอยู่กับผืนทราย แล้วในฉากสุดท้ายของเรื่อง เชอรี่ก็ได้ไปยืนดูไมเคิลที่กำลังมีความสุขกับครอบครัวของตัวเอง ไมเคิลทำเหมือนทุกอย่างมันไม่เคยเกิดขึ้น เชอรี่เองก็ยืนมองเขาแล้วยิ้ม ทุกอย่างมันคงจบแล้วสินะ คำพูดที่ว่าเงินตาเป็นของนอกกาย ตายไปก็ไม่อาจเอาไปได้ แล้วใครกันล่ะ จะเป็นคนนิยามว่าคำคำนี้เป็นคำที่ถูกต้อง เพราะในที่สุดแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับเราเองว่าตนจะเลือกเดินทางไหน แล้วเรื่องราวของ The Babysitter พี่เลี้ยงแสนร้อน ก็จบลงเพียงเท่านี้
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ